ยกที่7ได้เวลาด่วนปรินซ์ ผมชื่อแดนดิน เชี่ยเอ้ย ไอ้สีตา อย่าว่าแต่เรียกชื่อนายเลย อีกเดี๋ยวก็จะมีคนส่งป้ายวิญญาณสลักชื่อนามสกุลเต็มของนายปาขึ้นมาให้บนเวทีด้วยแล้วปรินซ์หลับตาไม่อยากมองหน้าเนิร์ดๆของเด็กหนุ่มตรงหน้า แต่ก็อดไม่ได้ คนอะไรเห็นแล้วโคตรรำคาญตาแต่กลับเลิกมองไม่ได้สักที แค่ดูมันพันมือก็เซ็งแล้วอ่ะ พันข้อมือก็ยังพันไม่เป็นแล้วดันไปรับคำท้าของน้ำมนต์ รนหาที่ตายโหงแท้ๆนี่ถ้าจะเอาซากผมไปทิ้ง เลือกเอาโรงพยาบาลเอกชนนะ ผมไม่อยากนั่งรอนาน <laughs> แดนดินพูดกึ่งเล่นกึ่งจริงแถมยังหัวเราะออกมาเหมือนมุกของเขาตลกนักหนาปรินซ์พยายามไม่ฟังที่แดนพูดแต่ดึงผ้าออกมาจากมือของคนที่กำลังจะตายโหงแล้วเริ่มพันให้เด็กหนุ่มตามแบบที่เขาถนัด แดนมองปรินซ์ทำตาซาบซึ้งแต่ปรินซ์อยากจะชกหน้าคนมองแทน ไม่ต้องมามอง ฉันแค่เห็นว่านายกำลังจะถูกน้ำมนต์ฆ่าตายอยู่แล้ว ก็จะสงเคราะห์ให้ตายแบบมีความสุขหน่อย งั้นรบกวนบอกน้ำมนต์ได้ไหมว่าจะชกตรงไหนก็ได้แต่อย่าชกหน้าเพราะผมไม่อยากให้แม่เห็น เอาแล้ว มันเริ่มนิสัยเก่า พูดคนเดียวเหมือนคนบ้าอีกแล้ว อ๋อ แล้วก็อย่าหักมือผมนะเพราะผมต้องใช้มือทำการบ้าน ผ่ากบคืนนี้ เท่านั้นแหละปรินซ์ฟิวขาดเลย ไอ้สัตว์ กลับบ้านไปกินนมนอนได้แล้วไป แล้วไม่ต้องกลับมาให้ฉันเห็นหน้านายที่นี่อีกปรินซ์ผลักตัวแดนจนเซไปชิดกับกระจับมุมของเวทีมวย เขายื่นโอกาสสุดท้ายให้นายเด็กเนิร์ดรอดตายและก็ได้แต่หวังว่าเด็กหนุ่มจะวิ่งหนีออกไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่เขากลับยืนเฉยเหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองสั่งการ คนอะไรโง่ชิบ เรียนวิชาอะไรก็เก่งไปหมดแต่ดันไม่รู้จักเรียนวิชาเอาตัวรอด วิ่งหางจุกตูดนะ ทำเป็นไหม ผมไม่ไปไหนทั้งนั้นนั่นแหละ ถ้าจะให้ผมออกไปก็หาคนมาหามผมออกไปก็แล้วกัน แดนดึงปลายผ้าออกมาจากมือปรินซ์ เขาพันให้แดนใกล้จะเสร็จแล้วและดูเหมือนแดนจะจำวิธีได้เพราะเขาหยิบปลายผ้าที่เหลือแล้วเริ่มพันมือตัวเองต่อจนเสร็จปรินซ์ถอนลมหายใจยาว หมดทางเยียวยาแล้วหมอนี่ ในเมื่อแดนยังยืนยันว่าจะไม่หนี เขาจึงเดินไปกลางเวทีเพื่อทำหน้าที่กรรมการแทนน้ำมนต์ ขอบคุณครับ แดนเอ่ยออกมาเบาๆไม่รู้ทำไมจู่ๆปรินซ์ก็นึกยากรในนี่ขึ้นมา หรือเพราะเขาคิดว่าแดนต้องตายแน่ๆเลยรู้สึกสงสาร ทั้งๆที่ความจริงแล้วยังไม่เคยมีใครตายบนเวทีนี้จริงๆเลยสักคน ยังไม่มี แต่วันนี้อาจจะมีเป็นครั้งแรก กติกา ปรินซ์กล่าว โดยรวมแล้วคือบอกให้แดนฟังมากกว่าเพราะน้ำมนต์รู้ดีอยู่แล้ว ภายใน2 นาที ถ้าไม่มีใครน็อกใครได้ ก็ถือว่าเสมอกัน กรรมการพูดจบแล้วจึงถอยห่างออกมา พี่เวียเอาไม้เบสบอลส่งให้ปรินซ์ยื่นให้แดน แต่พอปรินซ์ยื่นให้ แดนกลับส่ายหน้า คนยื่นไม้กลอกตามองบนทั้งที่เดาออกอยู่แล้วว่าแดนจะต้องไม่ยอมใช้อาวุธ เหมือนมันอยากหาเรื่องตายจริงๆเสียงคนดูร้องออกมาอย่างสะใจ บางคนเริ่มเห็นว่านายเนิร์ดก็มีความเท่อยู่ไม่น้อย ความจองหองที่จะฆ่าตัวตายบนเวทีของเขาได้เริ่มชนะใจคนดูขึ้นมาปรินซ์เดินเข้าไปคุยกับน้ำมนต์เป็นครั้งสุดท้าย ฉันไม่รู้ว่าพวกนายเล่นอะไรกัน แต่ฉันขอบอกไว้ก่อนนะว่าหมอนั่นเคยช่วยฉันไว้ ถ้านายฆ่ามัน ฉันจะฆ่านายปรินซ์ลากเสียงต่ำผ่านซอกฟันของตัวเองเพราะเขาไม่ต้องการให้ใครได้ยิน พวกเขาสองคนเป็นเพื่อนรักกันมานาน ตายแทนกันก็ยังได้ แต่ปรินซ์ก็ต้องเตือนน้ำมนต์ น้ำมนต์ไม่อยากให้เขาฆ่าใคร เขาก็ไม่อยากให้น้ำมนต์ฆ่าใครเหมือนกัน โดยเฉพาะกับคนที่ไม่สมควรตาย เขามีรายชื่อของคนที่อยากฆ่าจริงๆอยู่ 2-3 คน แต่ในรายชื่อนั้นยังไม่มีชื่อของแดนอยู่ น้ำมนต์หน้าเสียขึ้นมาทันทีเมื่อเห็นว่าปรินซ์ออกตัวปกป้องคู่ต่อสู้ของเขา หมอนั่นมันจะเป็นตัวหายนะของนาย ถ้านายเก็บมันไว้ นายจะมีปัญหาตามมา น้ำมนต์สบถเสียงขุ่น หายนะน่ะเป็นชื่อเล่นของฉัน นายก็รู้ ปรินซ์จับไหล่น้ำมนต์เป็นการเตือน แล้วเดินออกมากลางเวที เสียงระฆังตีเป็นสัญญาณให้ทั้งคู่ตะลุยกันได้ วิธีเดียวที่จะทำให้แดนชนะก็คือหาทางถ่วงเวลาให้นานที่สุด โชคดีอยู่อย่างคือสไตล์การต่อสู้ของน้ำมนต์ไม่เน้นความรวดเร็ว น้ำมนต์เคยเรียนคาราเต้มา เพราะฉะนั้นขาของชายหนุ่มจะไวและสามารถเตะคู่ต่อสู้ปากแตกได้ในเวลาอันสั้น ปรินซ์นึกถึงคำขอของแดนที่บอกว่าไม่อยากให้น้ำมนต์ต่อยหน้า ปัญหาคือน้ำมนต์ไม่ต่อยที่หน้าแต่ชอบน็อกคู่ต่อสู้ตรงก้านคอ เรียกว่านี่เป็นจุดโปรดเลย โดนทีนึงจังๆ คู่ต่อสู้ก็เป็นอัมพาตไปได้ตลอดชีวิต ปรินซ์คิดยังไม่ทันไรแดนก็โดนน้ำมนต์ซัดเข้าที่กกหูจนเด็กหนุ่มตัวเซ น้ำมนต์ไม่ได้เข้าไปซ้ำเพราะยังเกรงใจคำขู่ของเพื่อนอยู่ แดนลุกขึ้นยืนตั้งหลักแต่ยืนอยู่ได้เพียงไม่ถึง5 วินาทีก็ถูกน้ำมนต์ขัดขาล้มลงบนพื้นเวทีเสียงดังลั่นทำเอาผู้ชมหัวเราะกันยกใหญ่ ท่านี้เป็นท่าโปรดที่คนนอกเวทีชอบดูเพราะมันเหมือนล้มช้างถูกเตะทีนึงก็ก้นจ้ำเบ้าเลย แต่ครั้งนี้แดนไม่ได้ลุกขึ้นยืนเหมือนเก่า เขากระโจนเข้าไปกอดตัวของน้ำมนต์ไว้ทำเอาน้ำมนต์สะดุ้งเล็กน้อยเพราะไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำสิ่งที่ถือว่าเป็นกลยุทธ์ที่ดีและดูเหมือนจะเอาน้ำมนต์อยู่ พวกเขาไม่ใช้กฎมวยสากลที่ผู้แข่งขันกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันไม่ได้ มวยสากลถ้ากอดกันเป็นถูกแยกออก กฎของชมรมนี้คืออยากกอดอยากรัดก็เอาเลยแต่ห้ามกัด ถ้ากัดโดนกรรมการเตะปากแตกแน่ เวลาผ่านมานาทีแรกปรินซ์ว่าสำหรับแดนแล้วคงจะรู้สึกเหมือนชั่วกัปชั่วกัลป์ ในที่สุดน้ำมนต์ก็สะบัดตัวแดนออกได้ ตอนนี้ใครก็เรียกแดนว่าในแว่นไม่ได้แล้วเพราะแว่นของเขาถูกปัดหล่นตั้งแต่โดนหมัดของน้ำมนต์ซัดเข้าที่กกหูไปตั้งแต่หมัดแรก เวียจึงวิ่งไปหยิบมาถือไว้ให้ น้ำมนต์เดินตรงเข้าถีบที่หน้าท้องของแดน เขาไม่เล่นจุดสำคัญแต่เน้นทำให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บมากกว่า เรียกว่าใช้แดนเป็นกระสอบทรายเลย ทั้งหน้าท้อง ทั้งหน้าอก ทั้งน่อง ทั้งตูด30 วินาทีที่เหลือแดนถูกกระหน่ำจนมือปริ้นชักเริ่มคันมือตึงหงิดตึงหงิด กรรมการมองนาฬิกา เวลาเหลืออีกเพียง30 วินาทีสุดท้ายปรินซ์ภาวนาให้แดนแกล้งสลบทำเป็นนอนซมแล้วไม่ต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ต่อก็ได้ จะได้ไม่ต้องเจ็บตัวมาก แต่มันก็โคตรดื้อ เขาไม่เคยเห็นใครโง่เรื่องเอาตัวรอดเท่าหมอนี่มาก่อนเลยในชีวิต แดนประคองตัวกับเชือกเวทีไว้แล้วค่อยๆยืนขึ้นอย่างช้าๆซึ่งไม่ฉลาดสักเท่าไหร่เพราะนั่นทำให้ตัวเขาเป็นเป้านิ่งให้น้ำมนต์โดยไม่รู้ตัว แต่โชคดีที่น้ำมนต์ยังมีจิตสำนึกอยู่บ้าง น้ำมนต์เดินเข้าไปจับคอเสื้อยืดของแดนยกขึ้น ถ้านายสัญญาว่าจะไม่เข้ามาที่นี่อีก ฉันจะไว้ชีวิตนาย เขาตะคอกใส่คู่ต่อสู้ ปากของแดนเต็มไปด้วยเลือด แม้แต่คนดูก็ยังแยกไม่ออกว่ามาจากไหน เด็กหนุ่มทำท่าเหมือนจะยอมแพ้แต่แล้วเขาก็รวบคอของน้ำมนต์แล้วทิ้งน้ำหนักตัวของเขาทั้งตัวลงบนหน้าอกของคู่ต่อสู้จนน้ำมนต์พลาดล้มลงกับพื้น แดนต่อยปากน้ำมนต์ได้ทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็ถูกน้ำมนต์เหวี่ยงออกไปอีกทางหนึ่ง คราวนี้น้ำมนต์เดินจะเข้าไปเตะซ้ำแต่เสียงระฆังดังขึ้นทันปรินซ์รีบวิ่งไปรวบแขนของน้ำมนต์ไว้ก่อนที่น้ำมนต์จะพุ่งเข้าหาเป้าหมายเป็นครั้งสุดท้าย ปลายตีนของน้ำมนต์เตะเสยผ่านหน้าของแดนไปเพียงนิดเดียว เรียกว่าถ้าเขาฉุดมันออกไว้ไม่ทัน แดนเป็นได้เข้าห้องฉุกเฉินสมใจแน่ เฮ้ย นายสีตา จำไว้ด้วยนะโว้ยว่านายติดหนี้ชีวิตฉันไว้ครั้งหนึ่งปรินซ์กระซิบข้างหูคนที่นอนหลับตาเหมือนหมดสติไปแล้ว